เชื่อไหมครับว่าอะไรๆในชีวิตของคุณจะดีขึ้น เมื่อได้รู้ 4 เคล็ดลับของการใช้แสงที่ถูกต้อง Philips LED ที่สุดทุกอารมณ์แสง
ตัวเองเขาจัดบ้านเสร็จแล้วเซลฟี่กันก็อยากอวดเพื่อนใน Facebook ตัวเองรูปไม่สวยเลยอ่ะเขาว่ากำแพงบ้านเราอ่ะสีมันไม่จัดเลยอ่ะมันดูไม่ค่อยแพงเลยอ่ะ
อุ้ยไม่สวยเอาออกตัวเองเอออันนี้ดูดีดูดีเออ
ไม่เกี่ยวของหรอกครับ เกี่ยวกับการจัดวางแสงต่างหาก รูปที่ถ่ายและบ้านของคุณจะมีบรรยากาศที่สวย ดูดี ต้องมีการจัดวางแสงที่ถูกต้องนะครับ และไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะครับ แถมยังสบายตาอีกด้วย ที่สุดทุกอารมณ์แสง อะไรๆก็ดีขึ้นได้ด้วย 4 เคล็ดลับการใช้แสงจากหลอดไฟอย่างถูกต้อง ติดตามเทคนิคการเลือกใช้หลอดไฟแบบอื่นได้ที่ตรงนี้ แล้วอย่าลืมร่วมแชร์รูปถ่ายสวยๆ ที่ใช้แสงจากหลอดไฟลงใน Instagram พร้อม #RightLightTH ร่วมลุ้นของรางวัลจาก Philips ทุกวัน
Innovation and you. Philips.